บทที่ห้า เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสักเกสุวิหรติ กัปปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิงปัญจมัตเต หิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ สัทธหิ จะโลกาธาตุหิเทวตาเยยุ เยนะนะสันปติตาโหนติภควตังสัทธนายะภิกขุสังฆจะอะถะโขจะตุนนังสุทธาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิอะยังโขภควาสักเกสุวิหารติกัปปิตวัฏสุสมิง มหานะเนมหาตาภิกขุสังเกนะ สัทธิปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกาธาทูหิ เทวตาเยยุเยนะนะสันปติตาโหนติภควตังทัสสนายภิกขุสังฆจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะเมยะ มะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกะคาถา ภาเสยามาติ อัถโขตาเทวตา เสยภาปินามาภลาวาปุสิโสสัมมัญชตวาพะหังปะสาเลยะ ปะสาลิตังเทวพาหังสัมมาเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเวสุ เทวะ สุอันตะละหิภควโตปุระโตปุตะละหังสุ อัถโขตาเทวตาภควตังอภิวาเทตวาเอกมันตัง อันสังสุเอกมันตังทิตาโขเอกเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทัง อะคาสิมหาสมโย ปวานัสมิงเทวกายาสมคาตาอะคาตะมัทหะ อิมังธัมมะสมยัง ทักขิตาเท วะอะปะชิ ตะสังโฆ ติ อัถโขปะราคะ เทวตาภควโตสันติเกอิมังคทัง อะภาสิ ตันตะลาภิกขโวสมาหะหังสุ จิตตังอัตตโนอุชุกะมากังสุ สารทีวะเนตานิ คะเหตวาอิทะ ลิยานิ รักขันติ ปัฏฐิตาติ อะถะโข อะปะรา เทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ เชตวา ขีลัง เชตวา ปาลีละคัง อินทะลีลัง โอหัญจะมะเช ชาเตระตันติ สุทาวิมาลา จักขุมะตาสุทันตาสูสุนาคาติ อะถะโข อะปะรา เทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ เย เกจิ พุทธัง สะระณัง คะตา เสนะเต คะมัสสันติ อาปายามู ภูมิปะหายัง มะนุสสัง เทวหัง เทวะกายัง ปะริปุเรสันติ ตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยยุ นะ ภิกขะเว ทะสะสุ โลกะธาตุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ภะคะทันทัสสนายะ ภิกขุสังฆะจะ ยิเป เยปิเต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีทะมัทธานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธาสะ เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอะเหสุง เสยะผาปิ มหัง เอ ตะระหิ เยปิเต ภิกขะเว ภะวัสสันติ อะนาคะตะมัทธานัง อะระหันโต สัมมาพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตาสันติ นิปติตา ภะวันสันติ เสยะถาปิ มะยังหัง เอตะระหิ อาจิสิกขามิ ภักขเว เทวกายานัง นามานิ กิตตะ ยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสมิ ภิกขเว เทวกายานัง นามิ นามามิตัง สุนาถะ ถา ทุกัง มะนะสิกะโร ภาสิสามิติ เอวัมภัต เตติ โข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสสุ โสสุ ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกามนุสสมิ ยัตถะภุมมา ตันทัสสิตา เยสิสิริคัมภาลัง ปะหิรันตา สมาหิตา ปูถูสีหาวะ วัชลีนา โลมาหังสาภิกโสหุนา อาทาตะมะนาสาทุทธาวิปัสสนะมะ นาวิลา ภิญโญปัญจเสเตยันตวา วะเนกาปิละวัฏฐเว ตะโตอามันตะยิสัทธา สาวเกสาเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เตจะอันตะปะ มะกะลุงสุตวาพุทธส สารนังสัพ เตสัปปะตุลาหุญาณังอามะนุสานะสัทธ นังอเปเกสตะมัทธคุงสหัสสังอาถะ สัตตลิงสตังเอเกสหัสนังอะนะ นุสามะทัสสมุสุอเปเกนัตถมัทธคุงสิทาสัพพาปุพาอหุงตัญจะสัพพังอริยยายะวะวะขิตวานะจักขุมาตาโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสารเนละเตเทวกายะ อภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เยโวหังกิตติสมะ มิคิลาหิอนุตตปุสโท ตัสสะหะ สา วะยักขา กุมมากะปิละวัฏ วาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสะหัสสาเหวะ เหมะวตายักขานานัตถวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุ ภิกขุนังสมิติงวนังสา ตาหิลา ติสาหัสสา ยักขานานัตถตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสภะสะสะหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตยาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง กุมพิโลราชะขหิโกเวปุรัสมิ เวสนัง พิญโยนางสตะสหัสสังยักขนังปุ ยิลุปัสสติกุมพิโลราชะขหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุลักมันจะ ทิสังราชาทะตะทัตโถปสาสติคำธรรมพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตันสะภะหะโว อินทนามาภารัตพลาอินทมัน โตชุติมันโตวันนะวันโตยยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง ทักขินันจะทักษิราชาเวรุปโถปปะสติ กุมภาทานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิสัสสะภะหะโวอินทนามาภะรันพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุ ภิกขุนังสมิติงวนัง ปัญชิมันจะทักษิราชาวิปุปักโขปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามา มหัทธลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรจะทักษิสังราชากุเวโรตปะสะสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโวอินท นามาภะละพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง บุริมัททักทิสังทัตตรัตโถทิ ขิเนนะเวลุภะโก ปัจฉิเมนะวูปะปักโขกุเวโรอุตลัง ทิขัง จัตตโลเตมหาราชาตสมัน ตะสมันตาจะตุโลทิสาทัตรัตนาอัฏฐสุเวนากปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัน จะนิกาสถามายากุเวทะตุเวทะสุวิทูจะวิทุโตสหจันทโนกามาเสโถจะกันนุทันตุนันททุจะปนาโทอินทมัตโน จะเทสุ เทวสุโตจะมะ ตะลิจิตตเสโนคัมพันโทโนฟาลา ราชา ชะโนกะ สะโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมา ติภะลูสุริยวัชชะสาเอเตจะ เนจะราชาโนคัมพันโทสหราชุภิโมทมานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวนัง อาทาคูนาภัสสานาคาเวสาลาสหัตตัจจกากัมพลัสสตะลาอาคูปายาคาสห ยาติภิยา มุนาทะตะลัทธา จะอาคูนาคายาสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสา หรัตติทิพาทิชาปักขิวิสุทธาจักขูเวหายะสาเตวะนันชนะปัตตาจิตตลาสุปนาอิติ เต สะมา นัง ภิ อภิยันทธานาคะราชะนะ มาสิ สุปัณณะโต เขมะมะกาสิพุทโธสันนะ หะ หาหิ วาจาหิอุปะวะหันยันตา นาคาสุปันนาสะระนะมะกังสุ พุทธังชิตาวะชิระหันเถนะ สะมุทังอะสุราติสตาภควโต ภาระโตวาสะสัสเสเต อิทธิมันโตยะสันสิโน กะละกัญชามหาภิสมาอสุราธานาเวสลา เวปจิตติสุจิตติจะปะหาราชา มะ นะมุจีสหะ สตัญจะพะลินปุตตะนัง สัพเพเวโรจนามะกา สัน ในหิตวาภะลิงเสนังพะหุงพัทธมุปะคะมุง สมโยธานิภัททันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปเจเทวาปัทภีปัทวี เตโชวาโยตะคา ตถาคะมุ วารุณาวะ วารุวรุณาวรุณาเทวาโมโสโมจะยะสะสาสหะ เมตากา ยิกาอาคูเทวะ ยะสัสสิโน สะเสเตทัสสะทากายาสัพเพนัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยยะสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวะสหลีจะอาสมาจะ ทูเวยะมา จันทันสุปนิสาเทวาจัตถมาคูปุระคันตา สุริยันสุปนิสาเทวา สุริยมาคูปุระคันตา นักขันตานิปุระคันตวา อาคูมันทะละ ลาหกา วสุนังวะสะโวเส โท สโกปาคะปุรินทัตโท ทะเสเตทะสะทากายาสัพเพนานัตถวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยยะสัสสิโนโมทมานาอภิกามุ ภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาชะละมัคคสิริขาลิวะอริฏฐกาชะโลชาจะอุมมาอุป นิพาสิโน วารุณาสหธัมมาจะอัญจุตาจะ อเนชกา สุเรยะรุจิลาอาคูอาคูวาสะ วะเนสิโน ทะเส เตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยยะสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสติงวนัง สมานา สมะ สหาสมานา มานุสามานุสุตตมา ทักษาปะสูติกาอาคูอาคูมะโนอทโอสิกา อะทาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวานสิโน ปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายะสัสสิโน เททะเสเตทัสทากายาสัพเพ นานัตตวันิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยยสสิโด โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากาลุมหาอรุณาอาคูเวทะนะสาสหะ อาทาตะคัตตะ หาปะโมคาอาคูเทวาวิจักขนา สทามัตตาหาละคชามิสกาจะยสัสสิโนอัฏฐนยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุ ภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยา ดุสิตายามากันทกาจะยะสัสสิโน สัพพิตากาลามัสเสธาโชตินามาจะอาสวา นิมานะลติโนอาคูอาทาคูปะละ นิมะมิตาทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัน ตินะนันตะวัตนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันิโน นามันวะเยนะอาคันสุเจจันเลสะทิสาสหะปะวุฒชา มัคคีลังโอทะตินะมหาสวัต เททักเขโมทัสสะตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุภาละหะมัต ปะละมัตโตจะปุตตาอิทิมันโต สหะนันสะนังสุกุมาโลสันติโสจะโสปะคะสมิติงวนัง สหัสสะพะลัง ละหัตพะโลกานังมหาพละหะ มาภิติทะตติ อุปปันโนชุติมันโต พิสมายกายโยสสัสสิโส ทะเส ทะโท อิสลาอาหูปัจเจกวะสัตวัตติโน เตสัญจะมัทธโตอาคาหาลิโตปะริวาลิโต เตจะสัพเพอภิกันเตสันเทเทวา เทเวสภะหะรัตมะเก มาละเสนาอภิกามิสัสสะกันนะหันสะมันทิยัง เอทะคันหะหาทะพันธะทะลาเคนะพันธะมัน ตุโว สะมันตา ปะริวะเรถะ มะโว มุญจิตา โกจินัง อิติตัตถะ มะหาเสโน กัณหะเสนัง อะเปสะยิ ปะณินา ตะละมะหัจจะสะลัง กันตวานัง เภระวัง ยาถาปาวุสโกเมโฆ ทะนะยันโต สะวิชชุโก ตะทาโส ปุจุธาวิตติ สังกุโธ อะสะยังวะเส ตัญจะสัพพัง อะภิญญายะ วะขะกิตวานัง จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัทธา สาวะเก สะระเน ระเต มาระเสนา อภิกันตา เตวิชนาถะ ภิกขโว เตจะอัมปะ ปะมะกะลุง สุตวาพุทธัสสะสาระนัง วีระตะเลเคหิ ปักกะมุง เนสัง โลมัมปิ อัญชะยุง สัพเพวิชะตะ สังคะมา ภะยาตีตายาสันสิโน โมทันติ สะหะภูเตหิ สาวะเก เตชะเนสุตาติ